นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ นิพพานสุขัง พุทโธธัมโมสังโฆ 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 นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ
ศีละชั่วนั้นสำคัญคือใจ ศีลห้าดีจริงยิ่งใหญ่ ศีลใจรักให้เท่าฟ้า ศีลคือเกราะป้องศัตรา ป้องกันภัยในพื้นภพหล้า มีค่าอเนกอนันต์ สมาธิทำดีไว้กายใจเหนี่ยวรั้น มีดวงจิตที่ตั้งมั่น ใช้งานทั้งโลกและธรรม ทั้งวันและคืนเช้าค่ำ สติปัญญาไม่ลืมดื่มด่ำ จิตใจศีลธรรมดำรง ปัญญาญาณในฤทัยเปรมปรี ธรรมดวงฤดี คือใจเรานี้สูงส่ง สัมมาทิฏฐิถูกต้องตรง เมตตาที่มั่นคง นิพพานประสงค์มุ่งตรงแท้จริง แสงทิพย์กับพระและพระนิพพาน ตัดบ่วงตัณหาพ้นผ่าน นิพพานสามโลกตัดทิ้ง ชื่นชมสมหมายชายหญิง สุขหัวใจได้แล้วทุกสิ่ง นิพพานสุขจริงเสมอ เลิศเลอ สุขล้ำจำนั้น